ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นส์นะคะมื้อนี้ป้าต๋อยก็มาพ้อศาลใหม่ค่ะท่านผู้ชม ใหม่แกะกล่องค่ะท่านผู้ชม ซึ่งบ่เคยมาจักเทื่อ ขี่รถผ่านแล้วก็ เหลียวเห็น ทางเข้าคือจั่งสิมีศาลเนาะค่ะเนาะ เหมือนมีเซนส์เนาะค่ะท่านผู้ชม คือ เหลียวเข้ามาคือจั่งสิมีศาล พอเข้ามา ชวนทีมงานเข้ามา มีศาลอีหลีค่ะท่านผู้ชม หม่องนี้ก็เป็นศาลตายายเนาะค่ะท่านผู้ชม ศาลตายายนะคะ อยู่บ้านบัวน้อยเนาะค่ะ บ้านบัวน้อยพนมไพรเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กับศาลใหม่ อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าเจอศาลใหม่มาขอโชคขอลาภในเลขมักสิเข้านะคะ ค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์พร้อมกับทีมงานนำเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาศาลใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นงวดของวันที่ 17 มกราคม 2568 นี้นะคะ กับศาลใหม่ ขอให้ FC ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ บ้านหนองบัวใหญ่ บ้านหนองบัวน้อยบ่ พนมไพรเนาะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ อุ๊ย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม หนุ่มอามคนเดิมได้นี่ หน้าตาแบบนี้ล่ะ
คนเดิมคือเก่าเหรอครับผม
แม่น คนเดิมบ่
ครับ มีแต่วินแต่คนใหม่ สวัสดีครับ
มาวินคนใหม่บ่
สวัสดีครับผม ครับผม
เดี๋ยว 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 แต่ว่าทางเขานี่มีต้นงิ้วผา แมน
ไปนะครับท่านผู้ชม ที่ไป เดี๋ยวเราขอโชคขอลาภกันนะครับเพราะว่ามาเจอศาล
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภเพิ่น กับศาลใหม่นะคะ นี่เนาะค่ะไม่ถูกคนเลยแม่นบ่มื้อนี้
แมนไม่ทุกคน
กับศาลนี้นะคะใหม่กันทุกคนเลยเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะเป็นศาลตายายนะคะ ด้านข้างศาลนี่ก็มีเป็นสระบัว เพิ่นมักบังไฟเด้นั่นเห็นข้างบังไฟบ่ นี่เนาะค่ะเป็นหนองน้ำ สระบัว
ครบทีมงานเฮ้ยขาดคนเดียว
ท้องแหละ
เขาต้องแล
อันนั้นเพิ่นสายเดียวดอกนั้น
แต่ว่าถ้าที่ขอเป็นแบบนี้นี่เขาต้อง บนบังไฟเพิ่นเนี่ย
บนบังไฟบ่
อันนี้มันไปเพิ่นบอกนี่เดี๋ยวป้าต่อยเพิ่นว่าตรงเนี่ยถ้าผู้ชมผมบอกนี่แกป้าต่อยเพิ่นตรงนี้ผมคิดว่า โล่งอย่างนี้ครับผม
เดี๋ยวเด้อน้องแบงว่าเรื่องเขาไปเมืองในศาลเมืองศาลตายายค่ะท่านผู้ชม
ศาลตายายค่ะท่านผู้ชม
ที่เลขทูบที่เขาจุดไว้
เอานี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเอาแบ่งสร้างพศสร้าง
พศสร้าง29 มีนาคม 2547นะคะ
ที่หยังนี่ 47บ่
แมน ที่ยังแบกอะไรอุ้ย
นี่เนาะค่ะท่านผู้
ตายแน่
สร้างเมื่อ
รู้หรือเปล่า
เอาขึ้น
อะไรตุยไม่รู้นะคะ
นี่นะคะสร้างเมื่อพศ
นะคะท่านผู้ชมกับ ศาลตายาย
นี่เนาะค่ะวันที่29 มีนา 2547นะคะ
เอา ไม่ยังเนาะ
นะคะท่านผู้ชม
นะคะ ว่ารู้ว่าต้นนี้ยังเนาะนี่ค่ะ
ท่านผู้ชม
อะไรใหญ่มาก
ก็จะเป็นประมาณนี้
นี่เนาะค่ะเป็นศาลตายาย
ต้นยังนี่
เอาเลขทูบอาต่อย
มันมีเลขถูก นี่พ่อสอสร้างกับมีแม่น
พศกับมี พศสร้าง29 มีนา25 2547
ต้นผลไม้ประเทศเฮาบ่นี่
โอ้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม อาต่อย โอ้โห มีหนูด้วย ตัวอะไร
นี่เนาะค่ะเลขทูบอีหยังนั่น
เรียกท่านผู้ชมขอดูหน่อย
เอามาเบิ่งกันน่ะ
ทูบแตก
อุ้ยแตก เอา
ทูบแตก
ทูบแตก
เดี๋ยว
สูไอ้
งงมา
ถ้าไม่817หรือ017
เป็นอย่างน้อยแต่ผู้ชม
ทูบแตกมีคนมาจุดไว้
817
ท่านผู้ชมอยากจะบอกว่า
ทูบแตก
ถ้าเรามาขอโชคขอลาภที่ศาลไหนตรงใหม่ๆคือ
นี่เนาะค่ะ เลขเข้า
นั่นคือเรื่องจริง นะครับ
อีหยัง
นี่เนาะค่ะธูปแตก
แล้วไม่ได้เข้าตัวเดียวนะสามตัวตรงก็มี
ถูกต้อง
เลขยังนั่น
คือสามตัวตรงก็มี
617หรือว่า817เหรอ
817หรือว่า017
เอาละบาดที่นี่ปังแน่นอน
เอาท่านผู้ชม
สรุป
อย่าได้ซื้อบังไฟมา
เบิ่งเอา
817 หรือว่า
จุด
817
017
ธูปแตกด้วยนะคะ
นะครับ คนอื่นที่บอก
ตามนั้น
817ค่ะ
นะคะ
8170
อุ้ย
เอาวินเอาวิน
นั่น
817017 บอก
ปังแท้หุย
ระวังหัวนั่นน่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
งาไม้กิ้งไม้ฮัก
แม่งเห็นไหมแม่ง
ต้นบักตังบี้ฮัก
อันนี้ต้นนี้ยังก่อน
บักตังบี้เจ็ด
นี่เนาะค่ะศาลตายาย
ยังเหรอ
เยี่ยต่อยหัวแตกนี่เป็นยังก่อน
เดี๋ยว ให้คอยบอก
8
เดี๋ยว
817017บอก
เดี๋ยวเคลียร์กันก่อน
เอาตามนั้นนะครับ
ต้นยังก่อน
ตังบี้
ตังบี เอาล่วงนั่น เอาก็หัวตังบี
ต้นนี้อย่าง
ต้นบักตังบี้ครับ
แต่ว่า
เอากล่องลงอีกแน่น
ตังบี้คือเป็นผลไม้
บางนะ
เดี๋ยว
ชนิดหนึ่งเอาถือกล้องให้
พอไงหนึ่งพอไงหนึ่งเราเห็นเขาถ่ายคลิป
ระวังไหน
ไปจอดได้แพ็คเบิ้งมากัน ไปจอดเบิ้งหยังมันนี่ไปไงเจ้าจอดเบิ้งหยัง
<laughs>
เออ สามตัวตรงเนอะ
อย่า
สามตัวตรง
ไปอย่างนะเพิ่นนัดผู้สาว
โอเค
เออเนาะถ้าเพิ่นนัด
ผู้สาวเลี้ยงงัว
เออแต่พ่อมันซองหน้าซองหลังยินเห็นไหม
หยอก
ผู้สาวเลี้ยงงัวเพิ่นนัดผู้สาว
นะคะ
ตอนนี้ยังกว่าเอาไหม
ต้นบักตังบี้
ตังบี
อันนี้มือ
ต้นตังบี
เราเด้อบัดที่นี่
จ้างมาโดยตรง
อันนี้น้องแบงค์นะครับให้น้องแบงค์จับกล้องไว้ให้
ต้น
บักตังบี้
ตังบี
บักตังบี
นี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งของ
กินได้ปะ
ภาคอีสาน
ครับ
จะว่ากินได้ก็กินได้แต่มัน
มันมีหน่วยบอล
กินไม่ค่อยอร่อยแต่เขาจะใช้ ความเหนียว
ความเหนียวไว้ทำอะไร
ไว้แทนกาว
ลาดยาง
แท่นกาว
แทนกาวเอ้าแล้วมันต่างกับบักตูมยังไง
มันจะลูกเล็ก
ลูกเล็ก
เขาก็เลยไม่นิยมใช้แต่
มันลูกน้อย
อ๋อ
มันมีความเหนียว
อืม
สมัยผมเป็นเด็กน้อย
อืม
ผมจะเอาติดปลายไม้
อืม
ไปติดไปแต้มแม่กระบี้แล้วไปไล่จับแม่กระบี้
เอออันนี้หูจักอันนี้หูจักอันนี้เคย
บานี้แม่กระบี้ มันบินมาจับปลายไม้
อ๋อปีก
ไม่ว่าจะไปไหมแล้วมันติดอยู่หัน
มันติดหันเลย
เออ
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้เนาะว่าเฮาว่า
นี่แหละเขาใช้
เออบักตังบี
แต่เกิด
บักตังบี้
อืม
เออ
นะครับ
ผู้เพิ่นเกิดโดนนี่เพิ่
อันนี้
มันเหนียวมันตัง
นฮู้เนาะ
ก็ไม่ต่างครับคนที่เกิดโดนครับผม
อ๋อบักตังบี้เอาไปติดแม่กับเบี้ยแม่ผีเสื้อ
หูแล้ว อันนี้ หูจักแล้ว
เคยเห็นมันบ่
เคยเห็นเคยเห็นพร้อมเคยเห็นพร้อม้
โอ
นี่แหละ
เกิดโดนเท่าแล้ว
เคยเห็นอีหลีเคยเห็น
แม่นเกิดโดนจังเฮานี่เฮาบ่ฮู้เนาะแพก
ไม่รู้เลยครับ
แป้งก็บ่ฮู้เนาะ
เอา
มันเป็นหน่วยเลยนะไอ้วินะแล้วเขาเอาข้างในมันเป็นเกิดขึ้นจังกาวไหม
แมน แต่
เออ
เอาไปปลายไหมไอ้เคยเห็นอยู่
เออ
อันนี้เป็นเด็กน้อยเห็นบ่แสดงว่าเกิดโดน
เออ
แมงกะบี้แมงกะ
หืม
เบี้ย
กระบี้
เขาเอิ้นนี่หยัง
กระบี้กระเบี้ยแมงกะเบี้ย
บ่แม่นผีเสื้อแม่นบ่
เป็นแมลงชนิดหนึ่งแต่
อีกข้างหนึ่งเขาเอิ้นแม่งขั้นโซ่
แมลงปอ
แมลงปอแมลงปอ
แมลงปอ
แมลงปอ
เออ
แมลงปอ
แม่งขั้นโซ่เดี๋ยวบัดนี้
บอเอาแมลงปอแล้ว
เอาจังสี่ซะ
มันจะบินมาจับที่ปลาย
เฮ้อ
เออ
ไม้ที่เราทายางบักตังบี้
ป่ะว่าแล้วก็ไปหามันแมง
แล้วก็
เอาวิน
ปอ
หลังจากเขาบอกนะ อ่านที่ว่าปล่อยฝ่ายโอเคอะ
หืม
อืม
จังสันเอาจังสี่ซะไป
เออไปค่ะ
อืม
ถอนปู
เอามาถอนบ่
โอเค
นะคะ
มาถอนแล้วไปท่าน
เอาปล่อยฝากมัน
โอเค
ผู้ชมครับ
ต้องถอน
นะคะ
เพราะว่า
ดิจังสี
ไป
มอง
มันต้องถอน
แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะ
อาจจะฟังเรื่องบักตังบีเนี่ยมันยาวนะครับ
ศาลตายายเพิ่นมักบั้งไฟ
เดี๋ยวมาวินประเทศคลิปเนี่ย
ท่านผู้ชมจะเบิ่งข้างบั้งไฟดู ข้างบั้งไฟบักสูงบักใหญ่นะ
พศที่สร้างนะครับ
บักตังบี้
นั่นเนาะค่ะข้างบั้งไฟ เพิ่นมักบั้งไฟ
พศ
หึ
หัวเขาคอกแล้ว
2547 นะครับ29 มีนาคม
หรือว่าแอบโอเค
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเตรียม
เดี๋ยวไปเตรียม
ดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภกับศาลตายายนะคะ
ดอกไม้ธูปเทียน บอกกล่าว
ไปค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี FC ทั้ง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
5ช่องเลยนะครับผม
ค่ะสวัสดีทั้งห้าช่องเลยนะคะ
ครับผม
คุณ
โอ้ง่วงกำลังเขาคอกนะครับเป็นอะไรง่วงเขาของหลายเลย
นะครับ
เอาไฟมา
อะไรง่วง
อยู่ใส่
บอไฟน้ำมาวิน
อ๋อ
วิน
โอ้แม่ยายง่วงเจ้าขึ้นหลายแท้
กลับกัน
พ่อใหญ่ง่วงเจ้าขึ้นหลายแท้ ง่วงหลายง่วงหลายแท้ง่วง
ไปเลย โอ้
ไปเจ้าวัด
นี่จะโตอ้วนๆอยู่เลย
บ่แม่นไอ้เจ้าวัดง่วงหลายตัวเล็กมันจะออกตัวไหนเจ้าวัด เจ้าจงหัวเหลวจะออกตัวไหน เจ้าบอกขอให้ตัวนะ บ่หูก็ต้องหูแล้วเอาบอกเจ้าตัวเอาชุดหนึ่ง บอกขอถามเจ้าไหมขอถามเจ้า
ถามปู
เอามา ทะเบียนแล้วเจ้าทะเบียนยัง
บ่มีทะเบียนบ่มี
ทะเบียนรถบ่มี
ไปแล้ว
ไปหา
หลานเลย
ก็อย่างที่ถามเนี่ยไอ้บอกเลขแต่ละทีมันออกยากปานนั้นบ่นี่
บ่ไฟตัวบ่หันไหม
โอ้ย
ต้องทำให้มันแบบ
บอกกับเซลไปจะได้กับ
ไปร้อยนะ
แล้วคนถึงจักกันเนาะ
แม่งบอกแล้ว แม่งบอกแล้ว
โอ้โหได้กวนตอนเลย
กู ก็ยังถามกันอยู่เลยเออยังดี เออยังดี
ไปหูจักเพิ่นตอนใดเพิ่นสิว่าเด้อ
กู สองลงตัวไหน กูว่ากระโตกกระโตกเอ้าทุบแต่ละบ่
เพิ่นบอก คัน
ทุบแต่ละบ่
ฮะ
เอาทูบแตก
เออแตกเลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
อีหลีอามเบิ่งนั่น
ท่านผู้ชมทุบแตก
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้
หลังจากถ่ายเสร็จทูบแตกเลยครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ยาซันอ่านยาซัน
เดี๋ยว
เอาแต่
ทูบมันแตกเองนะผู้ชม
เออ
ทูบแตกเองเลยเหมือนคล้ายๆแบบ
เหมือนกับว่า เราได้เห็นแล้ว
เราส่องดูแล้ว
เออแบงเบิ่งแล้ว
คือเราได้ส่องแล้วแล้วก็เห็นแล้วแล้วก็ ทูบแตกผ่าเครื่องเปียงเลย
อืม
ฮะ
ผ่าเครื่องเปียงเลย
แต่ว่าอะไรก่อน
แตกครึ่ง มันแตกขากลางเลยครับ
อ๋อแตกผ่ากลางนะครับ
4 5
มันคือว่ากล้องแล้วนะ
9
กล้องมันปกติดีอยู่แล้วก็จะไปแอปไปทุ่นนะเข้าใจ
บ่ อยู่ดีๆเอาทางทีมงานเบิ่งถูกช่องไป
เบิ้งดูช่องแล้ว เลขทูบแตกนะครับท่านผู้ชมเด้อตามนั้นนะเห็นกันนะไม่ได้มีใครไปทำอะไรนะมันแตกของมันเองเลยเหมือนที่ใครว่า มีคนมาจุดมา
แม่
เหมือนกับลอยเอามาเบิ้งไหมจะได้แตกไหม ประมาณนี้ครับ
ที่จริงถ้าจะแตกก็น่าจะแตกตะโดนตั้งนานแล้วนะ
ตั้งนานแล้วแล้วมันจะแตกอะไรตอนของที่เรามาอ่ะอะไร
คล้ายๆกับรอทีมงานนะครับ ว่ามีภูเขาสบาย
ศาลใหม่อย่าลืมว่าศาลใหม่นะ
เดี๋ยว ก็จะมาใหายก็ได้จุดก้อนก็ได้ก็จะมาใหายก็ได้เลย
อย่าลืมว่าศาลใหม่ เจอศาลใหม่เลขมาเข่าเนาะค่ะ
ก็ไม่รู้นะเท่าที่ผมเคยไปขออันนี้เอาเท่าที่รู้มาที่เคยไปขอและประสบการณ์ที่ไปขอมาแต่ละสถานที่นะครับเจอศาลใหม่เลขมักจะเข้า
สิกลับบ้านแล้วเด้เมื่อกี้
นะครับ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แล้วอันนี้คือเรื่องจริงถ้าท่านไหนที่เคยได้ติดตามได้ดูคลิปนะครับจะรู้ได้ว่าเป็นแบบไหนในรูปแบบไหนยังไงนะครับแต่ละสถานที่
ฮ้อนเด้อ
สิ่งตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ
ลงเดี๋ยวเอาเทียนก่อน
ก็จะบอกว่า อย่างตรงเนี้ย
แบ่งจุดเทียนนะ
ที่จริงผมไม่รู้เลยนะ ว่าจะมีศาลตรงนี้ด้วยซ้ำ
เอาแม่
พอดีเราเจอห้านบั้งไฟ
ฐานลงไป
อ๋อเจอฐานบั้งไฟ
ว่าเป็นห่านหมอลำดิ
นะครับ เจอฐานบั้งไฟเสร็จปุ๊บ
เจ้าก็ได้
ป้าต๋อย เห็นลงสีเป็นศาลครับ ก็บอกว่าเฮ้ยอาม น้องอามศาลบางอย่างไงเนี่ยปะที เขากับฟ้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ศาลสี
นี่
ครับผม
ถ้าจะพอได้เอาเขาเปียกมานำ
นี่แล้วบอกเขามา จะเอาเขาเปรียบไม่ได้คอยสีข้าหนีเลยอีหลีแต่ว่า เริ่มแรกบ้าวินเป็นหัวหล่อเนี่ยโอ้ยบอมีเห็นมันลงสีพอดี พอทีมันจะพักหนึ่งศาลอีหลีเลยวะ เจ้าหัวหล่อประท่านแล้วที่นี่นั่นล่ะคือปัญหา
ทีมงานก็เลยเตรียมขึ้นศาลเลยครับ
แต่ละมือแต่ละเรื่อง
ศาลอยู่ด้านหลังเนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่ได้ไปนอนพักหมดได้มาอยู่ซื้อเนี่ย
มาวินเพิ่นหัวหล่อข่อยเพิ่นว่าข่อยเห็นลงสีเป็นศาล
ศาล ที่แรกกับแม่อีหลีที่แรกที่แรกแรกอยู่เอาก็ต้องยอมรับว่าแรกๆ
แม่นกับเพราะว่าลงสีอยู่ศาล
เห็นลงสีเป็นสารเห็นสารเป็นลงสี
แม่น
บัดที่นี่เลี้ยวเข้ามาอีกเอ้าด้านหลังเป็นศาลศาลตายายอีหลีท่านผู้ชม
มันแบบข้างๆครับ มันก่อนกันเลยแต่ว่าเพิ่นมักบังไฟได้บัดคือบ่ได้
เอาคือบ่จุดเบิด
อันนี้บังไฟเพิ่นบ่ครับ
เพราะว่าพอมันมีบังไฟอยู่หมองฐานบังไฟอยู่หมองไอ้ตรงนี้นะท่านผู้ชม
แม่น
คือมันเหมาะเจาะเนาะแล้วก็มันอยู่แสดงว่าตรงนี้ต้องมีประวัติที่แพ็คว่าพูดใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันมีหนองน้ำริมฝั่งหนองหานอย่างเงี้ย ฮะ
น้องหาน น้องบัวน้อย
พอน้องบัวน้อยนะครับ
ครับไม่ใช่น้องหานนะครับ
อ๋อที่ไปที่มาหนองบัว
เอาพูดไม่บอก
เจ้า
บ้านหนองบัวน้อย
แสดงว่ามีอย่างอยู่ทั้งน้องหาน
<laughs> มันไม่มีมันพูดคำว่าหนองเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อเพลงเหมือนเพลงอ่ะ
แมนบอแมนบอแมนบอน้องบาม
ริมฝั่งหนองหาน คันเบ้า <laughs> กระทะคือเลยเนาะ จะล่ามปลาไปหอยทางอื่นเถอะเนาะ เนาะ
แกสาวข่อยยาวหลายว่าติ
สาวข่อยเท่าหลายสาวอีกหลายเรื่องหลาย
<laughs>
มันสีล่าม
โม่แล้วนึกว่าเจ้ามักสาว
อ้าวไปโอ้ยบ่ทันได้จุดเทียน
นี่ว่าให้
เอาไป เอาตัวนี้อ่ะแม่นี่เอาตัวนี้เอามือเท้า
ท่านผู้ชมคอยกับ ขอถูกขอไฟด้วยข่อยนั่งคัตตมาด้วยเพราะมันพื้นที่
มันก็เลยไปง่ายดอกเอาถือ
อันนี้มันจะแห้ง
อุ้ย ยายเพิ่นคือผู้งามแท้
ปากแดงเนาะ
แมน
เออปากแดง
ออกสไตล์ยายต่อยเลย
เพชรทองเต็มเลยน่ะเห็นบ่
แมน
ปาด
ไอ้สิว่าได้สวยงามเด้อ
เพิ่นสิบ่เหาะบ่บัดนี้
มันต่ำมากเลยเนาะ
เออเพิ่นตำหมากเพิ่นเคี่ยวหมาก
อ้ามบ่งามมาวิ่งบ่เอาดอก
ปาด เดี๋ยวเลขเข้าแท้เฮามาถึงหม่องแล้ว ตาตากับยายเพิ่นก็ใส่เครื่องประดับเต็มอยู่ เพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแท้เลย
นะครับ
บ่แม่นหรอกมันเป็นดวงจังหวะ
อืม
เพิ่นคือจังบ่งบอกสิให้เฮามาหาเพิ่น
อืม
อีหลีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคือหมู่ก็ขี่ผ่านดูบ่คิดว่า ก็ขี่ทางผ่านซื่อแค่เป็นร่องสีก็คือเห็นว่า จุดบ่งบอกคือผ่านบั้งไฟ
อืม
ฐานบังไฟ
นี่แหละคนว่าป้าต๋อยคนมีเส้น
โอ้ยขันเย้ยขันแตกสามโตนี่นะนุ่มอามกับนุ่มอามเถอะเว้ย
เอาละ
สิบ่ได้เอาไฟมาถวาย
ไฟมาจุด
เจ้าต้องได้เอาบังไฟมาถวายนะ
ถ้าแตกสามตัวเจ้าบนบังไฟลานไว้ดิ
ร้านไหน
ฮะ
ร้านไหน
ลานสีเขียว
ร้านใดก็ได้2 ล้านที่เขาขายไปซื้อมาจากร้าน
เออ
บังไฟบางระบาด
เอาบาง
แมน
บางระบาด ไอ้
เอาคันเขาเอาอีหลีขันแตกสามโตนุ่มอามต้องว่าจุดบังไฟนะ
ก็ต้องประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวบ่แมนขัดจุดบ่แมนหนาบังไฟแบบที่เขาสิว่าได้เออ
เออก็ต้องเดือนหกแหม่เอาบังไฟมาถวยน้ำเพลินแหม่
เฮาจุดถวยเป็นบางเดียวซื้อบ่ได้มาถวยแบบเป็นเทศกาล
แมน
บอกเฮาซื้อ
มัน
ก็ขอตัวขอไฟนะครับที่ไปตกนี่ไผใหม่กับบ่ว่ากันเด้อเออ
เหือบ่ต่อบางใหญ่ขึ้นมาถวยเพิ่นเพราะเป็นพิธี
บางระบาด
เฮ้อ
บังละ10 บาท
เอาบางเอามาเที่ยวจุดมัน
ลงทุนใจหน่อยแน่
เออ
จุดมันเขาเที่ยวจุดมัน
2 บาท 50
เออนั่นแหละ มาท่านผู้ชมครับ
ตามนั้น
มาขอครับผมนะครับสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานพระพุ่มเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศาลปู่ตาบ้านบัวน้อย ศาลปู่ตายายวันนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลลูกหลานผมเดินปัดลอยคนมีเส้นน้องมาชาแนลบ๊อบแพ็กชาแนลโดยน้องแม็ก ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ซึ่งลูกหลานบ่เคยมาพอมาเห็นจักเทียวันนี้บ่ฮู้ว่ามีเส้นอันใดหรือว่าตายายดลจิตดลใจให้ป้าต้อยเพิ่นได้เรียกเห็นปู่กับย่าอยู่หม่องนี้จังได๋
ตายาย
ใหญ่ครับผมบัตรตักฟ้าหวานนะประวานมาทักผมหมดแล้วครับ
ควรปู่เขาเป็นบานลงบาง
ครับผม
เฮ้ย ได้ยินเสียงหยังวะ
เดี๋ยวยินอยู่แต่ว่าเสียบตาเราดิ
กะมื้อนี้ลูกหลานกับมา หาโชคหาลาภเดินทาง มาไกลแสนไกล อยากมาตามหาเลขเด็ด ของงวดวันที่17 มกราคม พ.ศ. 2568 เลขท้ายรางวัลที่1 3โตตรงๆเด้อตายายสา
สาธุสาธุสาธุ
ไอ้หยังล่ะ
เสียบตาเออ
มา
จะเป็นลมพัดถือกมองคัก
เดี๋ยวหาแนวปัก
เนี่ยนะครับท่านผู้ชม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่แบ่งบ่ได้เอาแก้วมา
โอ้มองล่างกัน ยากเลยมันเป็นครูค่ะเออเก็บ
มานอนนี่มันถือบ่ดีบอกมันไม่ปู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 นอนเนาะแป๊กเนาะเย็นจ่อยๆถือบ่รับจ่อยบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยล่ะ
ว่ามันถ้าผูกนี่นอนรับอีดีเลยเอาอีดีเลยรับอีดีเลยเย็นปันนี่
น้ำลงกิ่งองศา
เราสังเกตถ้าอยู่ศาลน้ำศาลน้ำนี่ พื้นที่บรรยากาศคือแบบร่มรื่นเป็นตะนอนเป็นตะมาพักเป็นตะมา
บ่ประวัติศาสตร์ในสถานเนี่ยสถานที่จริงจริงคือของจริง
ผู้ใด
น้องเจ้านี่เนาะ
ผู้ใดมีเส้นผู้ใดมีเส้น
เว้ยขาหมูดิ
เอาป้าต๋อยกันแล้วกัน
โอ้ผู้เห็นศาลเออเอา
ป้าต๋อยกันแล้วกันผู้เห็นศาลไปเพิ่นมีเส้น ขอเพิ่นดีๆกันแล้วกัน
สาธุเด้อตากับยายมื้อนี้ลูกหลานทางช่องทางทีมงาน หนุ่มอามคนเดิมมาวิน Channel น้องน้ำบ่าวแพ็ก Channel แล้วก็บ่าวแบงเนาะค่ะได้เดินทางมา บ่รู้แม่นอิหยังดลจิตดลใจให้มาหาตากับยาย
บ่เป็น ทราบว่าท่านแนวเด้เนาะ
มื้อนี้วันนี้ลูกหลานมาขอเลขเด็ดมาขอเพิงบุญบารมีของตากับยาย ให้ได้3โตตรงๆเลยเด้อเลขท้ายรางวัลที่1งวดวันที่17มกราคม2568นี้ตากับยายหยิบออกมาให้ได้เด้อ3ตัวตรงๆเด้อตาเด้อสาธุ
ออกมาแล้วครับไม้แรก
ปาติโถ คือ
เอา
เอามันคือเอียง
นั่น
เลขทูปเอียง
เฮ้ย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 
เลขทูปเอียง
เอียงมาเป็นหยัง
3 4
ได้มาครั้งแรกครับผมเลข14 ได้มาหมายเลข7ครับ
เจ็บปีแห้ง หมายเลขเกียรติครับ
หมายเลข 7ค่ะ
โอ้ยมันตรงเมื่อกี้
โอเคนะครับ
หมายเลข7นะคะ
ป้าต่อย
บอทั้งนั้นแหละ
มันเอียงข้างนี้
เออ
เอาว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เออเออ
หมายเลข7นะคะหมายแรกนะคะ
แปดกับหกเนี่ยเนาะ
7
จ้า
มึงเลขเทียมซี่ก่อน
เป็นเลขถูก ไม้ที่สองครับ
เอา
ได้ที่เรียกเลขทูปตอนที่เรามาดูของปู่ใหม่ๆคืออะไรนะ
8
0 0หรือว่า
017หรือ817ใช่ไหม
แมนแมนค่ะ
0ครับ
ศูนย์เอ้า
70นะคะ
70
70หรือว่า10เนาะ
เพราะว่าบอกว่า
วงเวียนมา
ถ้าไม่817ก็017 เลขทูปที่เรามาดูเนาะที่มีคนมาเข้ามาจุดอ่ะแล้วจู่ๆเลขทูปก็แตกออกนะครับ
ใช่ ตรงปีเลย ไม้สุดท้าย
หลังปวดหลัง
เอาแล้วเตรียมแล้วครับเตรียมแล้วตอนนี้มา
บอกมันเจ็บหัวเข่า
สงสัยได้ว่าไว้ใจ
นั่น
ว่ามันจีแตกแล้ววันเขียนว่าก็เขียนได้ไหม โอ้ย
ครั้งที่3นะครับ เอ้า นั่น
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
7ครับผมเหมือนเดิมครับ
เอ้า
ตามเช่นเคย
707
7
นะคะ
707
หรือว่า เอาใหม่
101 101ก็เป็นไปได้นะครับ
โอเค
นะคะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
72 โตบ่
แม่น
นะครับท่านผู้ชมนะ
70
717 โอ้ 707
ก็วันนี้ก็นี่แหละครับผม
707 สาธุเด้อ
ตัวเลขถูกมีแบบไม่มีเลขถูกปะล่ะ
เออเป็นล่างๆ
มีครับ นี่ 8 8 6 8 4 ครับ
ก็ดูตามไม่ชัดเลย
กินนม
เอา
ดูตามนั้นนะครับ
เลขทูปนะ
เออ
เอาไปใช้ครับนี่
ลาบงัวครับ
ลาบงัวป่ะครับ
เดี๋ยว
ได้ตัวไหนได้ตัวไหนได้ตัวไหน
ลาบงัวติ
หลัดงัว
โอ้
อ๋อหลาดงัว
ผมได้ยินว่าเป็นลาบงัว
อ๋อน้ำหาลูก
ไอ้มีคนเขามาขอหมองนี้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันดูป่ะ คนบ้านเฮา ได้ยินป่ะ
โอ้โห
เห็นป่ะเขาเอิ้นสารสุวังไหนครับนี่
อืม
ศาลปู่ตาหนองบัว
ปูตาดงวัวหรือสารตายายเนาะครับผมเนาะมันมีตากายายนี่เนาะ
อืม
เลขออกตัวไหนครับงวดนี้
จะเบิ้งส่ง เอาจะบอกขอจะด้วยหนึ่งให้ FC เพิ่น
จะมักตัวไหนจะมักตัวไหน
มาตัวแล้วเจ้าตัวขอตัวหนึ่ง
แปดกับยังเดี๋ยวบอก หมอนั่นตัวไหนล่ะ มักตัวไหนเท่า
มาแล้วหนึ่งสองสามตัวไหนก่อน ฮะสี่โอเค
แปดสี่
เอามือ
84
84นะครับ เอาอีกที
พอให้แปด
ผู้ชายบอก
ให้สี่
ผู้ชายบอกทั้งสองคน84
842นะครับเพราะว่ามาสองคนนะครับ
เป็นข้างบนแปดว่าข้าง
เอ้ยเอาวิน
สี่มัน
เอาวิน คนที่หายไป
หมด หมดหมด
เอาเพิ่นหายไปแล้ว
เอาวินมันหายไปเลยดิแพ็คมันแม่นมาแล้วแพ็คเอาอย่างนี้
เอาเป็นคนอีก
กล้องจับไปเลยกล้องจับ
เป็นคนบ่
เพราะว่าดูดีเพิ่นจะยัง
สร้างมันเท่ามาก
เออสมัครกระเท่ามาแม่มึงหันไหม
เอาแล้ว
นิ่ง
ก็บ่ฮู้เลยพอ
ๆว่ามันตอนที่แหลมเนี่ยมันบ่มีเด้
บ่มีคน
เห็นว่าโพอยู่มึงนี่ไหม แต่บอกขึ้นตั้งแต่หน้ากับข้องมาเมียนเอาอีหลีได้มาเนี่ย
เออ อุ้ย
เพราะว่าตอนที่เด็กจอมหันวะบ่เห็นมีเด้ มาโพอยู่มึงนี่ไหมที่แรกไหม
เออแปลกเด้ระวัง แปลก เพราะ พ่อก็บอกเป็นคนพื้นที่เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นคน
ไม่แต่หายไปแล้ว
คนแท้หรือคนปลอม
แล้วก็กล้องจับไปว่าเลย ไม่เห็นจริงนะครับท่านผู้ชม
เอา นี่ยังแปลกๆเลยเด้อบัดนี้
ไปเอางี้ดีกว่าเอากล้องไปดูเลขทูปดีกว่า
ไปค่ะ
ไปค่ะโอเคครับผมเพราะว่าอยากจะเข้าคำนี้นะครับผมมา
ผู้ชม กับศาลตายายนะคะ เลขเซียมซี่เนาะค่ะซึ่งเขย่าได้707เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกน้ำกันเนาะค่ะเนาะกับศาลตายาย ศาลใหม่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชม ที่ผ่านๆมาเนาะค่ะเจอศาลใหม่ มาขอโชคขอลาภเลขมักสิเข่าเนาะค่ะเนาะ ศาลนี่กับบ่แน่คือกันค่ะท่านผู้ชม ศาลตายายเพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้านก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ ก็คือขี่รถผ่านมาทั้งที่ผ่านดูอยู่ค่ะ บ่รู้ว่ามีศาลอยู่หม่องนี้มื้อนี้จะว่าเป็นจังได ตายายเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเพิ่นก็มีแนวดลจิตดลใจให้เข้ามาเนาะค่ะเนาะเลขธูป เลขธูปอีหยังนั่น
วันที่ 17 มกราคม 2568 นี้เท่านั้นนะครับ 245
เลขธูปนะคะท่านผู้ชม เลขธูป245เนาะค่ะ
เฮ้ย245ก็ตรงกับพ่อสออยู่ด้วยนี่
ฮะ เออแมนแมนแมน245นะคะ สำหรับตัวเลขดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ฮะ นี่เนาะค่ะเลขธูป2245ก็ตรงกับพศนะคะ นี่ตรงกับพศ
2547
แมนค่ะตรงกับพศ2547
2547ตรงกันเลยตอนที่ต่อย
เลขธูป
แต่ว่าเลขเจ็ดมันเสีย
พศครับ25
เออเลขเจ็ดเสีย
เลขเจ็ด
254
ชัดไปเลยเนาะ
บ่ชัดเลย
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณ
นี่เนาะค่ะพ.ศ.สร้าง
2547
254 เลขธูป
เลข7เป็นเลข 7
245เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตามนั้นนะครับ โชคดีปังๆเด้อครับ
ค่ะ ค่ะก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ทีมงานทางช่องด้วย
กับศาลตายายเนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่น
แต่ว่าเลขทูบนะคะ
สาธุเด้อปังๆเด้อตากับยายเอ้ยเดี๋ยวมารอบนี้ คัน
พศ3เนาะ
ตายายให้โชคให้ลาภเดี๋ยวลูกหลานสิมาหาตายายอีก
ตรงกับพศสร้าง
ที่ได้นำของมาถวายนำเนาะค่ะเนาะ
ก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมกับศาลใหม่มาครั้งแรก
คำหมากคำพูเพราะว่ายายเพิ่นเคี่ยวหมากเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลูกหลานสิได้นำคำหมากคำพูพร้อม
ตายาย บ้าน
ทั้งผลไม้เนาะค่ะมาถวายตากับยายคันเลขเข้าเนาะค่ะเนาะ
ประมาณนี้นะคะ
ก็ขอให้ตากับยายมอบโชคลาภให้กับ FC ทางบ้าน
ศาลตายาย
ค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะคะ
นะคะวันนี้ก็
ป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมกับทีมงานเนาะค่ะเนาะ
พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆกันสุขุสุขคน
รอคอยติดตามรับชมกันนะคะว่าเลขหน้าจะ ช่องนะคะ
ไปเจอกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สถานที่แห่งใด ไปกลางวัน